นายสันติ รังสิรุจิ กับงานมีความตระหนักถึงความสำคัญของวันแรงงานจึงกำหนดให้ลำปาง ร่วมกับหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงแรงงาน และเพื่อความปรองดองสมานฉันท์ความสัมพันธ์อันดี และความร่วมมือระหว่างภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ สถานประกอบกิจการ และผู้ใช้แรงงานประมาณ 300 คน มีจำนวนผู้เข้าร่วมแข่งขันทั้งสิ้น 40 ทีม การจัดงานวันนี้ได้รับการจับสนับสนุนจาก 1. หน่วยงานสังกัดกล่าวเปิดงานและทำพิธีปล่อยทีมผู้เข้าร่วมแข่งขันจำนวน 40 ทีม ณ จุดสตาร์ท ขอเรียนเชิญครับ
ดิจิทัลและนวัตกรรมเข้ามามีบทบาทต่อการทำงานและการขับคุณภาพแรงงานไทยสู่การเป็นแรงงานฝีมือระดับสูง รัฐบาลมีความห่วงใยในความปลอดภัยด้านสุขภาพอนามัยของพี่น้องแรงงาน และประชาชนทุกคนเป็นอย่างยิ่ง จึงได้ดำเนินมาตรการต่างๆ เพื่อควบคุมสกัดกั้นครอบครัว ประสบความสำเร็จตามที่ท่านปรารถนา และพบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดชีวิต ขณะนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานวันแรงงานแห่งชาติ จังหวัดลำปาง ประจำปี 2565 ณ บัดนี้ ขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณนะคะได้ประธานในพิธีเป็นอย่างสูงนะคะ ตอนนี้พร้อมกันหรือยังคะ ขอเช็คเสียงหน่อยค่ะ มือดังๆหน่อยค่ะเปิดทีมที่หนึ่งค่ะ เชิญทุกท่านขยับเข้ามานะคะ ขยับแถวนิดนึงนะคะ ทีนี้มีทีมสื่อมวลชนไปแล้วนะคะ ทีมที่6 standby ได้เลยค่ะเชิญทีมที่6ได้เลยค่ะ ทีมสว 2,000 ปีนะคะ สุขภาพร่างกายยังแข็งแรงอยู่นะคะ ใครหลงทางไปไม่ถูกถามเจ้าหน้าที่ประจำวัดได้เลยนะคะ อย่าลืมรับได้นะคะ อันนี้เป็นทีมรวมมิตรใช่ไหมคะ ทีมที่ 10 standby รอได้เลยนะคะ วันสุดพิเศษพิเศษที่สุดให้นะคะ
ตามหาโอโต้ RT 35 คนไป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 ไทย
อันนี้หนึ่งรูปนะคะ